น้องมางี้ลูก
กสิดิตราชหุ่นนะคะ วันนี้ใส่ชุดอะไรมาเอ่ย
ลิเก
ลิเก วันนี้หนูแสดงหนูใส่ชุดพระอภัยมณี มีขลุ่ยมีปี่มาด้วย พระอภัยมณีนะคะ
อ่ะขยับนิดนึง
โอเค แนะนำตัวครับ
ผมชื่อ My name is พระสินพุ่มจีน
ชัดค่ะลูก
ใส่ชุด
สินสมุทรอืมเป็นลูกคนนี้ปะ
ใช่เป็นลูกพระอภัยมณีไหม พระสินพุ่มจีนนะคะ เด็กชายพระสินพุ่มจีน วันนี้รูปหล่อแบบนี้สินสมุทรค่ะ
My name is Nasha Olakjan.
กรรมการไม่ได้ยินเอาใหม่
รัชชาออนนัชชาออนรักแจ้ง
นัชชาออนค่ะ
วันนี้แต่งชุดเป็นวารี
วารี นางวารีนะคะ วารีเป็นใครคะ
นางวารีใช่ไหมนางวารีเป็นคนรับใช้
วันนี้เป็นคนรับใช้
พอบอกเป็นคนรับใช้
เป็นนางวารีใช่ไหมลูก อันนี้คนรับใช้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงหู
My name is สานิตานวลนิ่ม
ผานิตา
นวลนิ่มนะคะ เด็กหญิงผานิตานวลนิ่ม
นางวารี
วันนี้หนูเป็นนางวารี สงสัยจะเป็นคนรับใช้ในวังหลวง
เดี๋ยวก่อนนะคุณครูศิริวัลขอเปลี่ยนได้ไหม
เป็นใครคะ
เป็นนางสุวรรณมาลีค่ะ
สรุปสุวรรณมาลีหรือ
สุวรรณมาลีค่ะ สวยๆอย่างนี้ต้องเป็นนางสุวรรณมาลีไม่ใช่นางวารีลูกเออคุณครูวรรณาค่ะ
My name is สารณีสุทธิวารี
ปารณี สุทธิวารีนะคะ
ชัดๆคุณครู
วันนี้ มาจากวังหลวงกันทุกคนเลย
น่ารักมากค่ะสวัสดีค่ะ
นางวารีเอ๊ะทำไมเด็กๆรู้จักแต่นางวารี
My name is พนัญญาดาบุรบุพ
พระนันยดาคุณครูได้
ไหมคะ
ยดาบุร
จบชื่อก็พอค่ะอนัญญา
วันนี้เป็นใครเอ่ยลืมถาม นาง